นายกยอมรับปรับคณะรัฐมนตรีมีทั้งคนสมหวังและผิดหวังยืนยันมีการแจ้งล่วงหน้าเผยหาคนแทนตำแหน่ง ปานปรี แล้วพร้อมส่งข้อความขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจ นายกเปิดใจหลังปานปรีลาออกยอมรับปรับคณะรัฐมนตรีมีทั้งคนสมหวังและผิดหวังยืนยันมีการแจ้งล่วงหน้าเผยหาคนแทนตำแหน่งแล้วเป็นอดีตนักการทูต และเบื้องหลังพรรคเพื่อไทยมั่นใจตั้งรอบนี้ถูกฝาถูกตัวผู้สื่อข่าวรายงานว่าทันทีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางถึงทำเนียบรัฐบาลในเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงประเด็นการปรับคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหลังนายปานปรีย์พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยื่นลาออกโดยนายกรัฐมนตรียิ้มพร้อมกล่าวว่าสวัสดีตอนเช้าครับสำหรับเรื่องโผครมก็อย่างที่บอกว่าถ้าทราบท่านจะรู้เองเพราะเป็นเรื่องของขั้นตอนบางครั้งก็ไม่เหมาะสมที่ผมจะพูดก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าลงมาส่วนเรื่องของนายปานปรีก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของท่านส่วนตัวก็รู้จักกันท่านมาหลายสิบปีลูกก็เป็นเพื่อนกันและส่วนตัวก็รักชอบกันดีเมื่อถามว่าหนังสือลาออกส่งไปถึงมือสื่อมวลชนก่อนที่จะถึงมือนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็ตามที่ได้ยินก็เป็นแบบนั้นแหละครับส่วนจะแสดงถึงความไม่พอใจหรือไม่ตนถือว่าพูดในองค์รวมมากว่าในการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือคณะรัฐมนตรีต่างๆก็คงมีคนพอใจไม่พอใจสมหวังไม่สมหวังแต่อยากให้โฟกัสสิ่งที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยดีกันมาเจ็ดเดือนดีกว่าในเรื่องที่ท่านทำมาแล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาติตนเชื่อว่ารัฐมนตรีคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนก็จะมาสานต่อในเรื่องดีเหล่านี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวต่อด้วยว่าหลังนายปานปรีลาออกได้ส่งแมสเสจไปหาท่านในกลุ่มที่เกี่ยวกับการต่างประเทศว่าผมขอโทษถ้าผมทำให้พี่ไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ขอขอบคุณที่ช่วยงานกันมาส่วนก่อนจะปรับออกก็ได้เรียนแล้วว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตนได้เชิญหลายท่านเข้ามาพูดคุยท่านปานปรีก็เป็นหนึ่งในหลายๆท่านที่ตนเชิญมาพูดคุยกันตนเชื่อว่าวันนี้มันเป็นเรื่องการสนทนาระหว่างสองบุคคลตนมั่นใจว่าตนพูดอะไรไปตนในฐานะนายกรัฐมนตรีมีความชัดเจนในเรื่องของการที่ตนบอกกล่าวอะไรไปเมื่อถามว่าตอนนี้มองไปในอนาคตของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่างไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็ต้องมีการทูลเกล้ารายชื่อใหม่และตามประกาศคณะรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยจะเป็นผู้ดูแล ส่วนคนใหม่ที่จะมาดำรงตำแหน่งนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามองหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้เพราะยังต้องผ่านคณะกรรมการคัดกรองคุณสมบัติไม่อยากบอกไปแล้วแล้วมีความสมหวังหรือผิดหวังอีกต้องเคารพในแง่ของกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่มีมาเข้าใจว่าทั้งหมดนี้มีคนสมหวังหรืออาจจะไม่พอใจไม่ใช่แค่รัฐมนตรีปานปรีท่านเดียวแต่ผมรับผิดชอบและต้องมีการพูดคุยกันเมื่อถามว่าคนที่เล็งไว้เป็นคนในพรรคหรือคนนอกนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพูดลำบากเพราะจริงๆแล้วท่านอยู่ในแวดวงของการทูตมา และอยู่ในแวดวงการเมืองด้วย และเป็นเบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดและจิตวิญญาณแน่นอนครับว่ายึดโยงกับพี่น้องประชาชนเมื่อถามว่านายปานปรีระบุว่าจำเป็นจะต้องดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพื่อการเจรจานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็มีเหตุมีผลแต่ทุกๆกระทรวงเองก็อยากจะควบตำแหน่งรองนายกหรือไม่หลายๆตำแหน่งก็ต้องมีการประสานกับหลายหน่วยงานปัจจุบันก็มีรองนายกหลายท่านแล้ว หกท่านแล้วผมเชื่อว่าเพียงพอและมันมีกี่กระทรวงถ้าทุกกระทรวงต้องควบรองนายกเก้ากระทรวงก็คงเป็นไปไม่ได้และอย่างที่ผมพูดว่าไม่อยากมาอธิบายอะไรมากมายแต่รัฐบาลก็มีทั้งรองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศหรือบางรัฐบาลก็ไม่มีรองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศเหมือนกันผมก็เชื่อว่าใช้คำว่าอำนวยความสะดวกในการผลักดันหากมีความจำเป็นต้องทำงานข้ามกระทรวงเช่นวีซ่าฟรีที่ต้องมีการทำงานไปถึงกระทรวงมหาดไทยฝ่ายความมั่นคงด้วยเรื่องของการทำ เอฟ ที เอ ก็ต้องมีการทำงานเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยผมเชื่อว่าเราทำงานเป็นทีมได้อยู่แล้วหากพูดถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการควบผมถือว่า อาจจะไม่จำเป็นแต่หลายๆเรื่องมุมมองของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป เราเองก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปแต่เรายึดโยงเรื่องของความเป็นมิตรดีกว่า และก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันแต่อย่างที่ผมเรียนหากผมทำอะไรให้ไม่พอใจผมก็ขอโทษท่านไปแล้วมันเป็นเรื่องของความเห็นต่างแต่ทั้งหมดนี้ผมรับผิดชอบ และก็จะพยายามดำเนินการต่อไปด้วยเอาจุดมุ่งหมายของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนายกรัฐมนตรีกล่าวเมื่อถามว่ารู้สึกเสียดายบาบาทของนายปานปรีหรือไม่เพราะถูกชมทั้งจากฝ่ายค้านและรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตรงนี้ผมเสียดายทุกคนที่ต้องมีการเปลี่ยนออกไปแต่ในบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆช่วงเวลาที่เราบริหารประเทศก็มีความจำเป็นหรือความต้องการในการแก้ไขปัญหาจึงต้องมีการเปลี่ยนบุคลากรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติต้องปรับให้เป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมหรือชำนาญมากกว่าไปทำหน้าที่ไม่ได้หมายความว่าท่านที่ถูกปรับไม่มีความสามารถในการบริหารแต่อย่างที่บอกรัฐบาลมีอายุสี่ปี และในอดีตไม่ใช่ว่าท่านออกไปแล้วจะไม่กลับมาอีกเพราะมีหลายเคสที่ออกไปแล้วก็กลับมาอีกเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีพูดมาตลอดว่าถ้าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มั่นใจใช่หรือไม่ว่าจะไม่ผิดฝาผิดตัวนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามั่นใจแต่แน่นอนว่ามุมมองของแต่ละคนก็มีความเห็นหรือความเข้าใจในบุคคลนั้นๆที่จะมาทำงานแตกต่างกันออกไปซึ่งตนมั่นใจว่าบุคคลที่จะมาทำงานมีความสามารถมีความรู้ และความเชี่ยวชาญตรงตามกระทรวงทุกอย่างเมื่อถามว่าได้มีการเตรียมตำแหน่งปลอบใจให้กับรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกบ้างหรือไม่นายกรัฐมนตรีระบุว่าก็ได้มีการเตรียมไว้ซึ่งต้องมีการคุยกันภายในพรรคยืนยันตนไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวกับรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่ง แต่ก็เข้าใจได้ว่าคงมีคนผิดหวังสมหวังซึ่งก็เป็นหน้าที่ของตนที่ต้องบริหารเรื่องของความคาดหวังเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆควบคู่ไปกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อถามว่าได้มีการคุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าอาจจะเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นได้นายกรัฐมนตรีระบุว่าคุยกันตลอดบางวันก็ สองถึงสาม ครั้งในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรียืนยันมีการรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกฝ่าย เมื่อถามว่ารัฐมนตรีอีกคนที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีบทบาทสำคัญในพรรคในช่วงของการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่ใช่แค่นายแพทย์ชลน่านคนเดียววะแต่ยังมีนายชัยยาพรหมาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และพวงเพชรชุนละเอียดอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นบุคคลที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาในช่วงของการเลือกตั้งคุณเคยพูดว่าพี่หมอชลน่านช่วยติวเวลาจะลงพื้นที่รวมถึงวิธีการปราศัย เราต่อสู้ด้วยกันมาแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเข้าใจว่าคงมีความผิดหวังแต่เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันหวังว่าทุกอย่างจะเดินไปข้างหน้าได้เมื่อถามว่าสิ่งแรกที่จะจะพูดกับคณะรัฐมนตรีที่มีการปรับแล้วในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกคืออะไรนายกรัฐมนตรีระบุว่าตนมีสองขั้นตอนซึ่งคงจะพูดเป็นการส่วนตัวก่อนว่าตนมีความคาดหวังอย่างไรบางคนมีการรู้จักและทำงานร่วมกันมาแล้วแน่นอนว่าต้องมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงขณะเดียวกันตนก็จะฟังว่าทำงานร่วมกันมาแล้วถูกเปลี่ยนกระทรวงหรือเข้ามาใหม่ท่านมองเห็นว่าผมมีความบกพร่องเรื่องไหนก็จะนำไปพิจารณาในการที่จะแก้ไขและปรับปรุงเป็นเรื่องของการสื่อสารสองทางซึ่งตนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในแง่ของการพูดคุยเจรจากับรัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่ ส่วนในองค์รวมที่จะมีการพูดคุยกันในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปแน่นอนว่าต้องพูดถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักรวมถึงเรื่องการประสานงานระหว่างกระทรวงก็เป็นเรื่ององค์สำคัญเพราะปัจจุบันไม่ใช่ว่างานได้คนเดียวบางเรื่องต้องอาศัยหลายกระทรวงทำงานร่วมกันในการผลักดันข้อกฎหมายและการบริหารราชการแผ่นดินรวมถึงการผลักดันนโยบายหลักของรัฐบาล เมื่อถามว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐบาลที่ผ่านมาคืออะไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนตนคิดว่าไปคุยในที่ที่เหมาะสมดีกว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้อยากให้บอกว่าจุดแข็งและจุดอ่อนคืออะไรเป็นเรื่องที่ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลเป็นเรื่องของการบริหารซึ่งตนก็น้อมรับในเรื่องที่ตนบกพร่องทำไม่ถูกต้องหรือทำไม่ดีตนน้อมรับอยู่แล้วเมื่อถามถึงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าเหตุใดจึงต้องมีถึงสามคนและมีการโยกนายจักรพงษ์แสงมณีมาจากตำแหน่งเดิมนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในความเข้าใจของตนเมื่อนายปานปรีเหลือเพียงตำแหน่งเดนียว ก็จะได้โฟกัสไปที่เรื่องงานต่างประเทศมากยิ่งขึ้นความต้องการรัฐมนตรีช่วยอาจจะน้อยลงไปและการที่นายจักรพงษ์มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นไปตามที่เขาคาดการว่ามาดูเรื่องงบประมาณเนื่องจากเคยเป็นเลขานุการรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยนายกิติรัตน์ณ ระนอง ก็มีความชำนาญทางด้านนี้อยู่แล้วจะช่วยผลักดันนโยบายซึ่งเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญเพราะงบปีหกเจ็ดเพิ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎร และผ่านการลงพระปรมาภิไธยทำให้สามารถใช้งบประมาณได้ซึ่งเหลืออีกประมาณห้าเดือนเท่านั้นในการใช้งบส่วนนี้ดังนั้นงบประมาณกว่า สามจุดสาม ล้านล้านที่ต้องไปใช้ในระยะเวลาห้าเดือนก็มีความท้าทายต้องเร่งจัดการโดยเร็วจึงต้องการคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ตนได้เชิญนายพิชัยชุณหวชิระว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงอธิบดีกรมบัญชีกลางเข้าหารือถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการใช้งบประมาณยืนยันพยายามทำให้ดีที่สุด และหวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีแรงกระเพื่อมมากกว่ากรณีของนายปานปรีหรือไม่เนื่องจากอาจจะมีความไม่พอใจจากการสลับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถามกลับสื่อมวลชนว่าบอกได้หรือไม่ว่าเป็นเรื่องของใครกับใครตนจะได้ตอบได้อย่างตรงไปตรงมาซึ่งเชื่อว่าความไม่พอใจก็คงมีเป็นธรรมดามีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจคนที่พอใจคงไม่พูดซึ่งก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องเคารพกับตำแหน่งที่เข้ามาทดแทน ส่วนเรื่องความไม่พอใจก็เป็นหน้าที่ของตนที่จะต้องอธิบาย ซึ่งอย่างที่ตนบอกว่าก็พยายามหาตำแหน่งหรืองานที่เหมาะสม ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นทีมไทยแลนด์ เป็นทีมงานที่เข้ามาทำงานเพื่อประชาชน เมื่อถามว่าสามารถพูดได้หรือไม่ว่าภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการทำงานนายกตอบว่าใช่ครับตนพูดมาตลอด และเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคนเก่า หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ก็เข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชน ดังนั้นการที่เราต้องใช้ตัวชี้วัดระยะเวลาที่ต้องทำงานให้สำเร็จ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต โดยเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งคือเรื่องสำคัญที่สุด เมื่อถามว่าการที่เพิ่มรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นการเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่จะต้องมีความรอบคอบ และหลังจากนี้จะมีการหารือเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นายกระบุว่าจริงๆแล้วกระทรวงการคลังมีภารกิจเยอะมากนายพิชัยก็ควบตำแหน่งรองนายกด้วยมีภารกิจที่ต้องดูแลหลายอย่างเชื่อว่าทั้งสามคนมีงานล้นมืออยู่แล้วนายเผ่าภูมิโรจนสกุลว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เคยอยู่กระทรวงการคลังมาก่อนเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยในฝ่ายเศรษฐกิจอยู่แล้วมีความชำนาญอยู่แล้วด้วยบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นคนน่ารักเชื่อว่าการทำงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตนให้เกียรติทุกท่านอยู่แล้ว